ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หากว่าต่อไปในภายภาคหน้า สยามจะเป็นจุดใจกลางที่จะทำให้ศาสนานี้มันเจริญรุ่งเรือง นั่นก็หมายถึงว่าในสยามนี้ต่อไปในภายภาคหน้า จะบอกว่าเป็นจุดใจกลางของโลกธาตุทั้งโลกจิตวิญญาณ หรือโลกใบนี้ก็ได้ นั่นก็หมายถึงว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ไอ้ยักษ์หินที่ถูกสาปอยู่ในขณะนี้ มนต์นั้นกำลังถูกคลายออก เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วหมายถึงว่าภูเขาไฟก็ดี มันจะมีการปะทุขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง การปะทุหนึ่งครั้งย่อมทำให้สั่นสะเทือนไปถึงใต้มหาสมุทร ใต้แผ่นดิน ดังนั้นแล้วการจะเกิดภัยพิบัติขึ้นก็คืออะไร อะไรที่อยู่บนแผ่นดินก็เขื่อนไง ถ้าเป็นภัยธรรมชาติอย่างน้อยก็น้ำท่วมธรรมดา แต่ถ้าน้ำขนาดใหญ่มานี้ มนุษย์จะตายกันมหาศาล โดยที่ไม่สามารถจะสั่งเสียอะไรได้ ดังนั้นแล้วมนุษย์คิดว่าการมีอาวุธทั้งหลายนี้ในครอบครอง ที่จะประหัตประหาร หรือว่าแย่งกันเป็นหนึ่ง เพื่อเอาชนะก็ดี มนุษย์เหล่านี้กำลังหลงตัวเอง แต่แท้ที่จริงแล้วยังมีหนึ่งสิ่งที่เขามีอำนาจมากกว่า ก็ภูเขาไฟนี้ ก็คือปรมาณูลูกหนึ่งที่จะทำลายล้างมนุษย์นี้ให้สิ้นไป ดังนั้นแล้วขอจงสร้างบุญกุศลเพื่อถอนคำสาปซะ เราไม่ได้ไปช่วยโลกนี้ให้รอดปลอดภัย เราช่วยไม่ได้ แต่ที่ช่วยได้คือตัวของเราเอง และเผ่าพันธุ์ญาติพี่น้อง ผู้ที่มีวาสนาบารมีที่จะมารวมตัว เรียกว่ารักษาเผ่าพันธุ์ได้ สิ่งที่ช่วยได้ก็คือแบบนี้ แต่เราจะไปช่วยโลกให้โลกปลอดภัย ช่วยไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นกรรมของโลก ทำไมถึงบอกว่าเป็นกรรมของโลก เพราะมนุษย์นั้นมันมีส่วนไปเร่งไปรุมเร้า นั่นก็หมายถึงว่าเมื่อคราใดในยุคใดที่มนุษย์ทั้งหลายนั้นเหลื่อมล้ำในศีล ขาดความชอบธรรมแล้ว เกิดการเบียดเบียนอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน ผู้ทรงศีลไม่ตั้งอยู่ในศีลแล้ว ผู้ทรงธรรมไม่ตั้งอยู่ในธรรมแล้วก็ดี ย่อมเกิดเหตุเพศภัยทั้งหลายเกิดขึ้นในโลกใบนี้ และในบ้านเมืองของตนก็ดี นั้นสิ่งที่เราจะทำได้ ถ้าเราคิดว่าเรานั้นถูกสาปว่าแท้จริง จริงๆแล้วโลกนี้มันถูกสาปมาเนิ่นนานแล้ว อะไรที่เขาสาปไว้ อะไรที่ปกคลุมไว้ ก็คืออวิชชาของมาร นี่ก็คือคำสาปอย่างหนึ่ง แต่มีผู้ที่ถอนคำสาปและเห็นแจ้งในโลกธาตุนี้ คือพระสัพพัญญู แล้วท่านก็ได้ทิ้งทางเดินที่ท่านบอกไป ถ้าใครมีความเชื่อและศรัทธาว่าโลกนี้ได้ถูกตราตรึงไว้ได้ถูกคำสาปไว้ไม่ใช่ว่าประเทศสยามจะถูกคำสาปเพียงอย่างเดียวแต่พวกที่ถูกคำสาปเรื่องราวนี้เป็นเพราะวิบากกรรมเกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยแต่ละบุคคลที่มาเกี่ยวข้องแต่ความเป็นจริงอันว่าคำสาปนี้มันถูกปกคลุมทั่วโลกนี้นั้นเราจึงจะไปช่วยใครไม่ได้นอกจากเราจะช่วยญาติพี่น้องและเผ่าพันธุ์ขึ้นมาเพื่อจะรักษาเชื้อเพื่อเอาไปต่อเชื้อนั้นประเทศใดที่ใดสถานที่ใดมีการเจริญมรรคมีการเจริญศีลสมาธิและปัญญาก็ดีการอบรมบ่มจิตเจริญพระกรรมฐานวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจเข้าใจในกฎแห่งไตรลักษณ์นี่แหละผู้นั้นจะเป็นผู้ถอนคำสาปและปลดพันธนาการจากจิตวิญญาณของตัวเองให้เป็นอิสระได้ ดังนั้นในขณะนี้เหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายก็ได้ลงมาจุติเกิดแล้วตั้งสำนักก็ดีวัดวาอารามก็ดีสถานที่ก็ดีเพื่อให้ผู้มีจิตวิญญาณมีบุญวาสนาต่อบุคคลก็ดีที่เขาได้อธิษฐานกันไว้ถ้าพูดง่ายๆก็เรียกว่ายุคของเรือมาเกิดแล้วโยมเคยฟังเรื่องเรือหรือเปล่าตอนนี้มันเป็นยุคของเรือเกิดขึ้น ในทางโลกคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ในทางธรรมคือเรียกว่ายุคของเรือเรือของพระโพธิสัตว์ที่จะมาเป็นที่พึ่งพาอาศัยของสัตว์โลกทั้งหลายและพระโพธิสัตว์ที่จะมาอธิษฐานบารมีเพื่อปรารถนาพระโพธิญาณก็ดีเพื่อปรารถนามาสร้างบารมีก็ดีเพื่อปรารถนามารวมจิตวิญญาณมารวมญาณทุกญาณให้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างนี้เขาเรียกว่าการมาสร้างบารมีนั้นแล ดังนั้นจะเห็นว่าเรือนั้นมีมากในสยามนี้คนอาจจะมองว่าบ้านเมืองก็วุ่นวายเศรษฐกิจก็ดีมันไม่ดีอย่างชื่อเศรษฐกิจแล้วทำไมยังต้องสร้างบุญกุศลต้องเสียสละมากขนาดปากท้องยังลำบากเลยยิ่งมีวิกฤตมากก็ยิ่งลำบากบุญเท่านั้นแลที่จะเป็นตัวรักษาที่จะเป็นตัวรองรับแต่ใครเล่าที่จะเข้าถึงในบุญกุศลนั้นก็ต้องเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วชีวิตนั้นไม่สามารถจะอยู่คงทนแต่สิ่งที่เอาติดตัวติดจิตวิญญาณได้ก็คือจะต้องมีบุญรักษาเข้าใจไหม จงจำเอาไว้เมื่อครั้นสยามนี้เกิดภัยขึ้นมาในทางทิศตะวันออกมนุษย์ที่เจริญทานศีลภาวนามานี้จักได้เปรียบกว่ามนุษย์ผู้ที่ขาดศีลเพราะเหตุว่าจะทำให้มนุษย์ผู้นั้นเข้าถึงศีลธรรมให้ตั้งมั่นคือเห็นความตายอยู่ในเบื้องหน้าคือเรียกว่าเห็นชัดนั่นหมายถึงว่ามีความเชื่อในพระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้นแนบสนิทกับลมหายใจ แต่ตรงกันข้ามกับผู้ที่ไร้ศีลไร้ธรรมจะถูกน้ำก็ดีธรณีก็ดีซัดหายไปเป็นจำนวนมากก็บอกว่าสิ่งที่ฉันกล่าวนี้ยังไม่เห็นเกิดเลยจงจำเอาไว้ในโลกนี้หรือโลกหน้าอะไรที่ยังไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มีจริงแต่สิ่งที่ยังไม่เกิดยังไม่เห็นเป็นประจักษ์แต่คราใดเมื่อประมาทนั้นแลทุกภัยมันจะมาให้เห็น ดังนั้นเมื่อยังมีเวลาก็ควรซ้อมไว้ก่อนซ้อมตายซ้อมภาวนาเขาเรียกว่าซ้อมจิตให้ดูว่าเรานั้นมีต้นทุนบุญกุศลมากน้อยแค่ไหนทานยังไม่เคยทำอบรมบ่มจิตคือการสละหรือการให้เป็นจาคะก็ควรทำให้สม่ำเสมอถ้าทานทรัพย์สมบัติเราไม่ค่อยมีก็ให้ทานเป็นอภัยทานจึงเรียกว่าเป็นธรรมอันสูงสุดคำว่าอภัยทานคือการอโหสิไม่อาฆาตมาตร้ายจงจำไว้ถ้าผู้ใดยังมีอาฆาตมาตร้ายต่อผู้ใดอยู่ในขณะที่ภัยพิบัติจะบังเกิดขุมนรกจะแตกเขาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณนั้นจะตามมาหาผู้ที่พยาบาทตอบเขาเรียกว่าคู่กรณีแล้วอีกอย่างที่สำคัญไอตัวเวรพยาบาทนี้แลจะทำให้เกิดภพเกิดชาติเขาเรียกว่าจะไปสวรรค์นิพพานได้ยากดังนั้นทุกครั้งที่จะเจริญกรรมฐานขอให้อโหสิกรรมและขอขมากรรมและส่งอุทิศบุญกุศลที่เจริญภาวนาจิตนี้ให้เป็นธรรมทานเสียแล้วจิตของเรานั้นจะตั้งมั่นอยู่ในศีลอยู่ในสมาธิอยู่ในองค์ภาวนาได้นาน น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้าและขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยสมเด็จโตสถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีอยู่ในศีลในธรรมคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ